สวัสดีค่ะบ๊อบ วันแรกของการเข้ากระทรวง ก็เป็นวันที่มีพี่ 93 คนก็จะหนีเราไปและ
พัฒนาตัวเอง รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน เชื่อใจกัน
มายาแอนเจลูใครรู้จักบ้าง รู้จักใช่ไหมคะ <laughs> ทรัพย์สินทางปัญญาต้องรู้จักแน่นอน ดร.มายาแอนเจลูเนี่ยเป็น will forget what you say and people will forget what you did, but people will never forget how you made them feel. นั่นแหละค่ะ ในช่วงสั้นๆ ว่าพวกพี่ๆทั้ง 93 คน ได้ฝากรอยประทับใจ อยู่ในใจของพวกเราที่อยู่ในกระทรวงพาณิชย์นี้ตราบนานเท่านาน
นะฮะทั้งหมด 93 ท่านวันนี้มา 39 ท่านนะฮะก็จะเป็นการโต๊ะเลื่อนกลับไปกลับมานะครับผมคุณค่าของการทำงานตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะฮะวันนี้ได้หลอมรวมจนกลายเป็นตำนานบทสำคัญของกระทรวงพาณิชย์นะฮะจากนี้จะเป็นการเริ่มต้นนะครับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆนะครับในชีวิตวัยใหม่ไม่มีวันเกษียณของพี่ๆทุกท่านเลยนะครับก็
ออกทางไหน